อ๋อ เราก็มาเล่นบ้านเพิ่นเนาะ
เทิงบ้านเทิงนะ ซอยกันเออซอยกัน
เทิงบ้านเทิงเมืองเมืองนอก
ได้เลยเมืองนอก
อืม
เมืองนอกก็มาหลายคือกัน
คนลาวไปอยู่หั่นก็อยากซอยได้ซอยได้
เย็นดีเนาะแม่เนาะ
อืมอืมเห็น
คนลาวแน่แล้วก็นี่นะอยู่บ้านนี่นะ
อ๋อ <laughs> โอ้ได้วัดงามขนาดเนาะแม่เนาะเข้าวัดอยู่บ่ช่วงนี้
ฮะ
เข้าไปวัดไปว่าอยู่บ่
เขาอยู่
เอาอยู่ดอกวันศีล
วันศีลวันพรใส่บาตรใส่พร
เข้าวันศีลจึงเข้าเอ้ายามอันนี้บ่ได้เข้าซะว่า
แล้ว
อ่านี่นะยามจังหันจังเพลนี่เฮ็ดจั่งใด
เออเขาไปกูมือแล้ว
ไปคุมื้อมีบักพริกแป้งนัวมีเกลือปลาดอกปลาแดกแน่เนาะปูปลาหน้าน้ำ
อืม อืมนี่เบิดครบมีครบ
นะ
เป็นกาเป็นกาแม่นบ่
ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปจังหัน
อา
เฮ็ดอยู่เฮือนไผเฮือนมันแล้วก็
เป็นเวรไผเวรมัน
เออเป็นกาไผกามันเป็นเวร
ไปเพ่
ข้อยก็ยังถือมือนี่
อืม
เออ
เฮ็ด
คำวัดคำว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่ก็มื้ออื่น
อ๋อ
ก็ว่าอัน
คือกันนะ
เด้อ
วันศีลวันพรก็ได้
มื้ออื่นคือกันนะนี่ถือเฮ็ดจังหันคือกันเออถือเวร
มื้ออื่นก็ถูกจังหัน เออ
อยู่กับบ้านมันจั่งซี้สำบาย
เวรจังหันมื้ออื่นนี่ละ
อ๋อ
หักเวรมื้อ
แม่อยู่นี่ล้นแล้วบ่อยู่บ้านนี่ย้ายมาอยู่บ่หรือว่าอยู่แต่กกแต่เขาเกิดอยู่นี่เด้อ
อยู่นี่ละ บ่ได้เกิดอยู่นี่ละ โดย
หลายแล้วเนาะห้าสิบปีเนาะบ้านนี่เนาะ
อุ้ย
มันก็กลัวแน่นอน
บ่ เด้ มันสองสามเซนน่ะเด้
แม่เอาแต่ละถามว่าเราจักปีล่ะ
สองสาม <laughs> เว้าหยอกแม่ใหญ่ซื่อ <laughs> มันน่าจะหลายร้อยปีอยู่
แม่ยายได้แฮงอายุยืนจักปีล่ะ
น่าได้เจ็ดสิบปลายแล้วแม่เนาะ
อืมเจ็ดสิบเจ็ดสิบไปแล้วแปดสิบแล้ว
อาเจ็ดสิบปลายแปดสิบยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงจะได้ไปบ่ได้
อ้าวย่างบ่ได้สมไปวัดไปหยังเดะ
ย่างได้
ย่างได้อยู่หักไป
แต่
โอ้
ไกลบ่ได้
ว่าไปไกลบ่ได้
หากไปไกลบ่ได้
มื้อหน้ามื้อไห้
ให้แน่แต่ว่าวัด
เมือนาเมือไร่
มื้อหน้ามื้อไห้ไปบ่ได้เพราะ
เออ
โอ้อยู่ไสไร่นานี่
ว่าเจ็บ
วัดอยู่ข้าง
ออกทางใด
ไกล
เรือนเนาะย่าง
ไกลแม่นบ่
มีอีกหมู่บ้านหนึ่ง
โอ้คือมันนาไกลแท้
มันก็มีอีกหมู่บ้านสองหมู่บ้านได้ออกไปนี่
อืม เขาไปเก็บกาแฟบ่หมู่บ้านนี่แถวนี้
ไป
ไปคือกันนั่นล่ะเฮือน
ไปไปเบิ
ไปดอกไว้โดด
ไปเฮือนบ่
ดทุกบ้านอืม
เรือนไปเรือนบ่เ
หั่นแหละ
บ้านน้อย
มืองไทยก็มีบ่
เมืองไทยก็มี
บ้านน้อยเขาก็ไปบ้านโคกเขาก็ไปบ้านบกก็ไปไปนะ
เออ
ไปหาเงินหาคำ
ไปหลาย หาเงินไปดอกไปดนก็บ่ค่อยมีเนาะไปหาเงินแหน่เนาะช่วงนี้
ไปแล้วช่วงนี้กาแฟ
เออกาแฟกาฟ้า
เบิ่งเท่าไหร่เงินกาแฟมาซื้อของ
อืม
นะ